อร่อยเด็ดต้องที่ร้านจำเริญพุงก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณ
โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเล้งแซ่บข้าวผัดยำของทานเล่นแก๊กฮวยลำไยเปิดทุกวันเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นสั่งผ่าน Grab อยู่ในโครงการโพแก้วสตรีทใกล้ปั้มปตทโพแก้วซอยโพแก้วเขตบึงกุ่มกรุงเทพโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ หก สี่ เจ็ด สี่ เมนูเด็ดมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเล้งแซ่บข้าวผัดต่างๆเมนูยำของทานเล่นเมื่อกี้เป็นไฮไลท์มาดูเพิ่มเติมครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแห้งมีทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กหมี่บะหมี่เกี๊ยวอีวุ้นเส้นมาม่าของอร่อยอร่อยก็มีหมูชิ้นหมูสับหัวใจไส้กระเพาะตับกากหมูเจียวกรอบไร้มันอร่อยไม่อยากให้พลาดกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส
รสเด็ด
ใช่แล้วครับรสเด็ดจากสูตรเด็ดของทางร้านเกี๊ยวอีเคี้ยวนุ่มหมูชิ้นหมูสับตับไส้หัวใจกระเพาะน้ำซุปน้ำใสสูตรเด็ดต้องลอง
โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ
น่าทานครับนี่คือเกาเหลาต้มยำหมูสับล้วนหมูสับอบอวลไปด้วยน้ำซุปที่เต็มไปด้วยเครื่องต้มยำและยังมีเกี๊ยวกรอบเพิ่ม texture ในการเคี้ยวดังสนั่น <laughs> ต่อมาข้าวผัดหมูเค็มกากหมูใช้ข้าวหอมมะลิเคี้ยวนุ่มละมุนหมูเค็มกากหมูกระเทียมทอดกรอบอยากให้ลองตามรอยมาชิมกันครับต่อมาขอแนะนำข้าวผัดเนื้อเค็มมันเนื้อเมนูข้าวใช้ข้าวหอมมะลิทุกจานครับเนื้อเค็มหั่นแบบสี่เหลี่ยมลูกเต๋ายังมีกระเทียมทอดกรอบให้เคี้ยวอร่อยขอแนะนำเมนูเด็ดเล้งแซ่บพริกขี้หนูสวนกระดูกเล้งอบอวลไปด้วยน้ำซุปรสจัดจานเคี้ยวกันเพลินครับ
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบก็ตามรอยมาทานได้ครับยังมีหมูสะเต๊ะอาจาดขนมปังน้ำจิ้มครบสูตรเด็ดหมูสะเต๊ะเนื้อแน่นกับน้ำจิ้มสะเต๊ะอร่อยถึงเครื่องเคี้ยวเพลินครับลูกค้าสั่งกันเกือบทุกโต๊ะและน้ำจิ้มอาจาดเปรี้ยวหวานกำลังพอดียังมีขนมปังกรอบนุ่มอร่อยคู่กันกับน้ำจิ้มและอาจาดคุณผู้ชมที่รักไม่อยากให้พลาดกับยำมาม่าเส้นมาม่าเหนียวนุ่มกับเครื่องยำรสจัดจานอร่อยเด็ดพร้อมกับไส้กรอกหมูสับตบรางวัลเอ้ยตบท้ายกับเกี๊ยวปลาลวกจิ้มเป็นเมนูทานเล่นรสเด็ดเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวเผ็ดจัดจานมาดื่มด่ำความอร่อยกับน้ำแก๊กฮวยและน้ำลำไยที่มีเนื้อลำไยให้เคี้ยวครับน้ำแก๊กฮวยหวานหอมอร่อยสดชื่นน้ำลำไยหวานหอมชุ่มคอเนื้อลำไยเสิร์ฟมาแบบล้นเลยครับร้านอยู่ในโครงการโพแก้วสตรีทใกล้ซอยโพแก้วสองและปั้มปตทโพแก้วด้านนี้มาจากวัดบางเตยสามแยกโพแก้วนวมินทร์ร้านอยู่ในนี้ครับส่วนด้านนี้มาจากลาดพร้าวร้อยหนึ่งวัดบึงทองหลางจะเจอโครงการนี้อยู่ซ้ายมือก่อนถึงสามแยกโพแก้วร้านอยู่ภายในโครงการนี้มีที่จอดรถสะดวกสั่งผ่าน Grab รับทำข้าวกล่องรับออกร้านมาตามแผนที่ใน Google Map หาง่ายอยู่ใกล้ปั้มปตทโพแก้วเพจร้านจำเริญพุงก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณขอบคุณครับ